โอ้ ดินหม้องนี้ค่อนข้างจะดีนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวชี้วัดคุณภาพของดินครับ เป็นไงครับ ไส้เดือนครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อไส้เดือนมาปล่อยไม่ได้เลี้ยงนะครับ เขามาด้วยตัวเขาเอง พอดินอุดมสมบูรณ์แล้วมันก็จะมาของมันเองครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับมื้อนี้ก็มีภารกิจใหม่มาอีกแล้วครับ นี่ครับมื้อนี้สิมาปลูกผักแล้วก็ฟักทองครับ เอาไว้ใช้ประโยชน์จากอันระบบน้ำหยดของสวนนี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามีผักอิหยังแหน่กะอันแรกนะครับเป็นฟักทอง ตาปลาวาฬครับ ได้จักเม็ดบุล่ะ น้ำหนักสุทธิ น้ำหนักเม็ดสุทธิ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น อัตรางอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่รู้ว่าได้จักกี่เม็ด เดี๋ยวลองจั่งสิค่อยลองแกะเบิ่งครับ อันที่สอง บักมะเขือเทศครับ โทเมโต้ พันธุ์ลูกท้อสยาม ดกแข็งแรง สีแดงสด อันที่สาม นี่ครับ ผักโขม วงเล็บเขียว ต้นแข็งแรงใบกลมเจริญเติบโตเร็ว อันนี้ทรงมีหลายเม็ดอยู่ครับ เพียบเลย บ่รู้ว่าจักเม็ดครับ อ๋อ มันบอกว่า นี่ครับ ประมาณ สองหมื่น เม็ด อันนี้บักโทเมโต้บางหันบอกว่าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมล็ด ส่วนบักพัมคินนี่ ฟักทองนี่ก็ประมาณ ยี่สิบห้า เม็ด แล้วก็ต่อไป คะน้า เป็นคะน้าแบบยอดนะครับ พันธุ์บิ๊กสี่ห้าหก เขาบอกว่าต้นใหญ่โตเร็วใบหนาก้านใบใหญ่ ขึ้นขนานลำต้น อายุเก็บเกี่ยว สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน สุดท้ายบ่ อันที่แบบซองสุดท้ายก็เป็น นี่ครับ บล็อกโคลี่ บล็อกโคลี่ครับ ดอกกลมแน่นครับ อันนี้แหล่งรวบรวมอันนี้อเมริกานะครับ ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ เมตร อ๋อ ยังมีแถมมาครับ อันนี้เก็บมาเองครับ อยู่ไอสวนเก็บไอเม็ดพันธุ์ต่างๆไว้หลายครับ อันนี้เก็บมาเอง เม็ดฟักทองพันธุ์ข้าวตอกครับ พืชพันธุ์ต่างๆอยู่ทางสวนเฮาก็หลายอยู่เด้อครับ เก็บเม็ดมันไว้เบิด เดี๋ยวก็ว่าสิไอเริ่มปลูกเริ่มหยอดไปกับต้นไอไอโคนต้นไม้เลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ครับผม วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ นี่ครับ ชัวชัวชัวพรวนดินให้มันล้วนซุยครับ กาวาสิเอานี่แหละครับ ปลูกขึ้นตรงนี้ครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังให้มันยากเลยครับ เบิ่งครับ ก่อนหน้าที่จะปลูกนี่ก็มีแตง มีอิหยังนี่ อันนี้เสาวรส แล้วก็มีต้นหอม มีพริก นี่ครับ ในเงาเดียวนี้จักว่าจักพันละครับ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งคือกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกบวบงูประมาณนั้นครับ อันนี้บ่แน่ใจมันบวบงูคือกันหรือว่าแตงหรือมันฟักเอียงต่างๆครับ กะต่อไปครับ โทษทีนะครับ มือเดียวครับ มือเดียวก็เฮ็ดได้คือกันครับ ได้เม็ดพันธุ์มาแล้วก็พอประมาณครับ ก็โรยเลยครับ โรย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  อันนี้ที่ปลูกอยู่นี่เป็นบล็อกเคอรี่นะครับ เป็นบล็อกเคอรี่โรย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 ก็ค่อนข้างจะชิดกันแน่ครับ ถุงละสิบบาท บ่ต้องไปคิดหยังครับ เพื่อมันตาย เพื่อมันหยังไปนำ สุดท้ายครับ หลุมสุดท้ายครับ โอ้ ยังเหลือพอได้อีก จักหน่อยอยู่ครับ อันนี้มันก็ค่อนข้างจะร่วนซุยอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ปลูกใต้ต้นผักหวาน มีแค เป็น พืชพี่เลี้ยง ก็เหมือนเดิมครับ เทออกจากซองพอประมาณแล้วก็ โรยเลยครับ โรยโรยโรยเลยครับ เหลืออีกไม่เยอะแล้วครับ อ้าว ต้นนี้เป็น หลุมหลักๆเป็นลูกพีชลูกแพร ว่าสัน นู่นครับ มีแตง มีแตงอยู่แล้ว มีพริกอยู่แล้ว นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นฟักทองครับ ฟักทองกำลังงามเชียวครับ แตงก็กำลังออกดอกเลย แต่เราก็สามารถแจมกับเขาได้ครับ ไม่เป็นไรครับ วิธีการก็ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ เอาให้มันแบบ ง่ายแล้วก็สะดวกเราที่สุดครับ ไม่ต้องไปทำอะไร ยุ่งยากวุ่นวายวะสัน แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ โรยมันลงไปครับ โรยเม็ดพันธุ์ผักเราลงไป อ่า หมดแล้วครับ โอเคครับ เกลี่ยๆหน่อย โอเคครับ สำนี้ครับพี่น้อง วิธีการปลูกผักปลูกหญ้าให้ได้กิน ไม่ต้องไปคิดอย่างไรครับ นี่ครับ หลุมอื่นกัด เทียบครับ นี่ แตงออกดอกเบิดแล้วครับ เหลือแต่ที่ได้กินมาก พวกแตงพวกแตงโมนี่ครับ ผักสวนครัวต่างๆ ได้กินทุกอย่างครับ หยอดไว้ครับ เมื่อเรามีน้ำแล้วเราก็ แจมได้ทุกอย่างครับ เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าเป็น แตงไทยหรือ แคนตาลูปหรือว่าเมลอนครับ มีลูกแล้ว พืชผักก็ค่อนข้างจะสวยหน่อย หลุมอื่นๆก็เหมือนกันครับ หลุมอื่นๆก็มีแตงมีพืชผักหลายชนิด ปนๆกันอยู่ ก็ได้กิน ทุกอย่าง อย่างเช่นนี่ เราปลูกผักหวาน แต่ใช้แคเป็นพืชพี่เลี้ยง แล้วก็ได้กินยอดแคแล้วก็ได้ดอกแคด้วยครับ ปลูก สามอย่างประโยชน์สี่อย่างหรือเปล่า แต่ก็ อะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ก็ ทุกอย่างมีประโยชน์หมดครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวต้องขอตัวไป เฮ็ด ไปหยอดหลุมอื่นต่อกันครับ เดี๋ยว มันเกิดมันงอกจั่งไหนกะ เดี๋ยวผมสิมารีวิวให้เบิ่งใหม่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีครับ